สวัสดีครับ วันนี้ก็ตามที่แฟนเพจเรียกร้องว่าให้ เอาหัวแหวนมาโชว์เป็นแม่แบบนะครับ อันนี้ผมสะสมเองนะครับ จะให้โชว์เป็นบางส่วนก็แล้วกัน หัวเข็มขัดเหล่านี้นะท่านบอกเลยว่าท่านจะเอาหยกม่วง นะครับ นี่หรือจะเอาหยกเขียว ตอนนี้ โรงงานเราเกือบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็กำลังทดลองเครื่องกันอยู่นะครับ น่าจะอีกสักสามเดือนโรงงานที่สมบูรณ์แบบที่สุดน่าจะโอเคนะครับ ผมสั่งเครื่องใหม่หมดเลยครับ นะครับ ส่วนโรงงานที่หุ้นหุ้นกันก็จะเป็นโรงงานเก่า แต่ผมมาสร้างไว้ที่ตลาด ท่านสามารถมาเยี่ยมชมนะครับ เช่นชมพญานาคเอ่ยหรือมาชม ศูนย์มหาสมบัตินะครับ อันนี้ท่านดูนะครับ คุณผู้หญิงถ้าชอบแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นพลอยนะครับ เห็นหรือยังครับ พลอยสี เขาเรียกว่าพลอยซีลอน บุษราคำ ทรงนี้แคปหน้าจอเลยนะครับ ว่าชอบทรงนี้ จะเอาเพชรแท้ไม่แท้ก็ได้ หรือจะชอบทรงนี้ผู้ชาย นะครับ อันนี้ก็เป็นมืออาชีพที่เขาออกแบบมานะครับ ส่วนหัวเข็มขัดจะชอบทรงนี้ไหม อันนี้คือพิงโกนะครับ อันนี้ผมใช้เอง หรือจะเอาหยกทรงนี้ สั่งได้ครับ แต่ไม่ต้องเอาเพชรแท้แล้วก็ อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าทองคำขาวแพลตินัมนะครับ หรือท่านชอบหยกทรงนี้ก็บอกนะครับ อันนี้ดูหน้าอย่างเดียวก็พอ อันนี้พลอยจันทร์ เม็ดนี้เมื่อก่อนเขาเรียกว่าสีเลือดนก เม็ดนี้เมื่อก่อน ซื้อมาแพง นะครับ อันนี้แพงกว่าเพชร เม็ดนี้สามล้านเมื่อก่อนนะครับ นานแล้วกันละ อันนี้เป็นพลอยเมืองกาญนะครับพลอยเมืองกาญ พลอยดิบนะครับ อันนี้ไม่ได้เผา พอดี มันรูปทรงนะหรือจะชอบแบบนี้วัยรุ่น นะครับ หลังเบี้ย อันนี้ชุดนี้ใส่หยกสวย นะครับ ท่านแคปรูปมาเลย ชอบทรงไหน นี่ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็หลังเบี้ยพม่า นะครับ อลองดูให้ท่านดูแบบ อันนี้ไม่เผานะครับ ซีรอนดิบ เม็ดนี้ก็ หลายตังค์เมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้มันอาจจะถูกแล้วนะครับ อันนี้พม่านี่นะครับ ก็ให้ท่านดูแบบ ถ้าเป็นเลสแบบนี้นี่ ห้าเม็ด นะครับ ทั้งชุด มีทั้งจี้มีทั้งเลสมีทั้งแหวน มีทั้งหัวเข็มขัดแต่หัวเข็มขัด ไม่ไม่ได้ใส่ เหล็กไหลอันนี้คือ ผมใส่มาตั้งแต่เด็กนะครับตอนนี้ก็มาดัดแปลง อันนี้มาดูพระกันต่อ นี่เห็นไหมครับแต่ละรุ่น ไม่ได้ฝังเพชรนะครับ เป็นเป็นพระที่ไม่ได้ฝังเพชร ให้ดูด้านหนึ่งนะครับนี่เป็นหลวงปู่ทวด นะครับหลวงปู่ทวด อันนี้ก็ รัชกาลที่ห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรัชกาลที่ห้า เช่นเดียวกัน นะ อันนี้ก็วัดอะไรก็จำไม่ได้แต่รู้ว่ามันเป็นทองคำนะนะครับ อันนี้หนักมาก น่าจะเป็นหลวงปู่ทวด นะครับ ให้ชมดูนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับเกิดในเมืองไทยต้องช่วยกันตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน นะครับ ด้วยการทำดีดีกว่านะครับทำดี ถ้า ไม่ช่วยเหลือสังคมเราก็อย่าไปทำให้สังคมเดือดร้อน อันนี้ผมขอเตือนด้วยความหวังดีนะครับ ถ้าสังคมไม่เดือดร้อนพวกข้าราชการต่างๆก็ ไม่ต้องทำงานหนักนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านดู สังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทุกๆคนต้องช่วยกันนะครับให้สังคมไทย เป็นที่เชื่อถือ สังคมไทยเดี๋ยวนี้ลำบากนะครับ ต่างชาติเขาไม่ค่อยเชื่อถือเท่าไหร่แล้วนะครับ ลองดูนะครับพยายามเรียกฟื้นคืนขึ้นมา ตอนนี้อะไรๆก็ลำบากหมดนะครับอดทนนิดนึงนะครับอดทนนิดนึง ทำไมผมถึงพูดว่าอดทนนิดนึง เดือนเมษามีข่าวดีนะครับ จะแจ้งให้ทราบนะครับขอให้ทุกท่าน อดทนนิดนึง เรื่องลดโลกร้อนเรื่องสารพัดเรื่อง นะครับเดือนเมษา ปีนี้ก็แล้วกันปีนี้มีข่าวดีเยอะนะครับข่าวดีเยอะ อันนี้ก็เรียนเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับเรื่องกรุงเทพสะอาด ผมก็มีโครงการนะครับ โดยเฉพาะลดโลกร้อนผมมีโครงการปีนี้ใหญ่นะครับ ทั้งหมดมันก็ต้องใช้เงินทุนนะครับใช้เงินทุนบทรออันนี้ก็อีกถาดหนึ่งนะครับที่เลี่ยมแล้ว อ่าไม่ได้ไม่ได้มาโชว์ความร่ำความรวยนะครับ แต่ผม จะนำ พระเหล่านี้นะครับที่สะสมไว้นะครับมันมากเกินไป ก็ จะ นำมาทำบุญให้กับมูลนิธิดินน้ำลมไฟสะอาดนะครับ ท่านลองดูแล้วกันถ้าท่านชื่นชอบก็ลองดู ท่านอย่าไปคิดว่าคุ้มไม่คุ้มอย่าไปคิด นะครับคนเรามีพระอยู่ในใจ เกิดเป็นคนไทยก็ต้อง สืบทอดถ่ายทอดการลงพระพุทธศาสนานะครับ ไม่ใช่มาทำลายพระพุทธศาสนาไม่สมควรอย่างยิ่ง ก็ให้ท่านดูที่ฝังเพชรและไม่ฝังเพชรที่เลี่ยมแล้วนะครับอันนี้พระโบราณ พระโบราณดูนะครับ องค์นี้หนักมาก นะครับหลายท่านก็ ถามหา แต่อาจจะไม่มีหาดูไม่ได้ อย่าว่าถามหาเลยหาดูก็ไม่ยังยังไม่ได้บางบางรุ่นนะครับ ลองดูนะครับมาฝั่งนี้บ้าง ก็ประสานคุณเอได้ถ้าไม่ใช่รัชกาลที่ห้าหรือรัชกาลที่เก้า นอกนั้นก็ประสานได้หมดนะครับ ผมจะเก็บเฉพาะของรัชกาลที่เก้า รัชกาลทุกรัชกาลแล้วก็แล้วกันถ้าเป็นทองคำจะเก็บ แล้วก็จะเปิด นะครับ เป็นศูนย์ให้หลายๆท่านมาชม กำลังออกแบบอยู่นะครับ ชมห้องเดียวก็คุ้มนะครับชมห้องเดียวก็คุ้ม อันนี้น่าจะเป็นวัดฉลองภูเก็ตนะครับ องค์นี้ก็ไม่ทราบที่ไหนแต่เนื้อทองคำ นี่เนื้อทองคำ นะครับ เอาไว้ลองดูนะครับถ้าหากว่าทุกท่าน สนใจ ก็ลองชมดูนะครับ ว่าเรา จะ ทำเรื่องหยกก็เดินไปชมดูหยกดูทางนี้ในนี้ก็หยกดำ อันนี้ชุบทองคำประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่แล้วเท่บอกคุณปุ้มแล้วว่าลดเป็นกรณีพิเศษพวกนี้คือเหล็กไหลหมดนะครับเนี่ยเหล็กไหลทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นเงินแท้เงินแท้นะครับตัวเรือนเงินแท้นี่ อันนี้ก็คือ หยกนะครับอันนี้หยกโบราณ ตอนนี้ก็ช่างก็เร่งสุดฝีมือ แล้วต่อไปก็จะมีพวกถ้วยชาตะเกียบช้อนกินข้าว คือคือหยกเนี่ยมันมีหลายเกรดนะครับ แต่ ก็พูดง่ายๆผมจะทำเป็นที่ระลึกเก็บไว้ชุดชาเนี่ย หยกแท้ไทยเอพม่า ตะเกียบก็ไทยเอช้อนไทยเอถ้วยกาแฟถ้วย ทานข้าวทั้งหมด ผมจะทำขึ้นมา ส่งไปทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ลองดูนะครับหยกทั้งหมดก็หลายหลายสิบตันนะครับหลายสิบตัน ก็คาดว่านะครับน่าจะเป็นโครงการสร้างเงินสร้างงานให้ คนไทยที่ว่างงานได้มีงานทำ แล้วอย่าลืมติดตามงานพลังงานแสงอาทิตย์ หนึ่งโครงการเช่นเดียวกันแล้วก็ หนึ่ง หมู่บ้านหนึ่งโรงงานปุ๋ยอันนี้ใครสนใจก็สมัครเข้ามาได้นะครับลงทุนพันเดียว หนึ่งพัน บาทท่านก็เป็นผู้แทนหมู่บ้านนั้นได้แล้ว ทั้งหมดมี เจ็ดหมื่นห้าพันสามสิบสอง หมู่บ้าน สั่งเข้ามาได้เลยครับแล้วก็เครื่องกรองน้ำนะครับ เราสร้างงานได้ประมาณหมู่บ้านละถ้าสามคนเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็ สองแสนกว่าคน ถ้าสี่โครงการก็ สองแสนกว่าก็ร่วมๆล้านคนนะครับ โครงการสร้างเงินสร้างงานในเครือ ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับไว้พบกันนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณTraiThepนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติ สาม แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ